สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วันที่ 28 วันพฤหัสเดือนพฤศจิกายนนะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าพลอยมาหลายสิบปีนะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอนะครับเรียนท่านผู้ชมองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์นะครับ สีสวยงามนะครับน้ำหนัก 1,638 กะรัตนะครับ ฐานเป็นหยกสีเขียวนะครับหนัก1กิโลนะครับและเรียนท่านผู้ชมนะครับ องค์หลวงปู่ทวดผมองค์นี้นะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ใดไปถามกูเกิลนะครับองค์หลวงปู่ทวดแกะด้วยพลอย ไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขาจะนำองค์นี้ของผมนะครับมาลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับเรียนผู้ชมนะครับเพราะไพลินสตาร์เนี่ยนะครับก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับหนักประมาณร่วม2กิโลนะครับ ซึ่งจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับ เพราะธรรมชาติก้อนไพลินสตาร์นะครับหนักไม่ถึง100 กะรัตนะครับ แล้วข้อสำคัญองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นองค์ที่เนื้อเนียนสวยแล้วก็ ใบหน้านี่นะครับสวยสง่างามเหมือนหล่อมานะครับเพราะผมให้ช่างฝีมือหนึ่งประเทศไทยเขาแกะให้ผมนะครับเห็นไหมครับเรียนท่านผู้ชมสวยงามยิ่งนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์เต็มหน้าเลยนะครับทั้งลำตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ข้อสำคัญเลยนะครับศีรษะท่านเป็นดาวขึ้นเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับสวยงามยิ่งนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับเรียนผู้ชมถึงองค์ใหญ่นะครับเนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับเห็นไหมครับผมส่องกับอากาศนะครับเห็นไหมครับสังกติใบหน้าครับจมูกสีน้ำเงินเลยนะครับหัวเข่าสีน้ำเงินเลยนะครับ ฐานเห็นไหมครับเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับใสนะครับโปร่งใสทั่วทั้งองค์ด้วยนะครับพิเศษสุดตอนนี้นะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเรื่องเนื้อทึบตันนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับส่วนมากนะครับพลอยไพลินสตาร์นะครับ เม็ดหนึ่งหนัก100 กะรัตขึ้นไปนะครับเนื้อจะทึบตันแล้วนะครับ องค์หลวงปู่ทวดผมองค์นี้นะครับ หนักถึงนะครับ 1,638 กะรัตเนื้อพลอยยังโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับจมูกท่านนะครับนี่องค์ใหญ่นะครับเห็นไหมครับสังติใสเลยนะครับหัวเข่าท่านนะครับ ชัดเจนนะครับใบหน้านะครับเห็นไหมครับเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ องค์นี้นะครับ ผมก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะใหญ่ที่สุดในโลกนะครับคิดว่าใหญ่กว่าเพื่อนๆที่พ่อค้าพลอยด้วยกันนะครับแต่ดีนะครับใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผมจะได้มีคนเชิญง่าย ที่ผมนำมาเสนอเพราะผมเป็นเจ้าศรัทธาสร้างโบสถ์มาร่วม10 ปีเศษๆแล้วนะครับ ผมถึงนำมาเสนอนะครับ ด้วยอานิสงส์นี้นะครับทำให้ผมโชคดีนะครับเลยไม่รู้ตัวนะครับเมื่อถามครูเคอร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เขาจะได้มีคนเชิญง่ายขึ้นเรียนท่านผู้ชมนะครับเมื่อปีที่แล้วผมก็ได้ให้เชิญนะครับแค่80 ล้านนะครับ แล้วข้อผมบอกถ้าเบื่อหลังปีใหม่ยังไม่มีใครเชิญผมจะขึ้นอีกหลายเท่านะครับ ตอนนี้ก็มีไข้หวัดโควิด -19 ระบาดอยู่นะครับผมก็ไม่ขึ้นราคานะครับผมก็ให้เชิญแค่80 ล้านเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ เมื่อไปถาม Google นะครับ องค์หลวงปู่ทวดแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ยังมีเม็ดไพลินสตาร์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับและกับของผมนะครับเขาหนัก 1,404 กะรัตเขาจะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านนะครับเห็นไหมครับเรียนท่านผู้ชมของที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเมื่อ Google ลงหน้าหนึ่งก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับผมถึงเรียนท่านผู้ชมนะครับองค์หลวงปู่ทวดผมองค์นี้นะครับผมให้เชิญแค่80 ล้านเหมือนเดิมนะครับตามหลักนะครับถ้าไม่มีไข้หวัดโควิด -19 ที่ระบาดขนาดนี้ผมจะขึ้นไม่ต่ำกว่า300 ล้านนะครับเพราะใหญ่ที่สุดในโลกประเมินค่าไม่ได้นะครับนี่ที่ผมให้เชิญแค่80 ล้านเพราะผมต้องการได้เงินด่วนนะครับเพื่อที่จะได้ไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับให้แล้วเสร็จในเร็ววันเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาต่อไปนะครับเพราะผมเป็นนี้อายุ61ย่าง62นะครับจะไปวันไหนไม่ทราบนะครับผมถึงให้เชิญถูกๆเท่าเดิมนะครับแต่ถ้าเผื่อมีวัคซีนป้องกันไข้หวัดโควิด -19 ได้นะครับ80 ล้านผมไม่เชิญนะครับผมจะให้เชิญไม่ต่ำกว่า300 ล้านนะครับเรียนท่านผู้ชมตรงๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับว่าองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับเมื่อถาม Google นะครับแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาลงหน้าหนึ่งรวมทั้งเม็ดไพลินสตาร์เมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งเม็ดใหญ่ที่สุดในโลกที่จะขายตั้งกว่า1 ล้านให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ นี่นะครับ ผมได้ถาม Google นะครับ ทุกวันนี้ถามก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อย่านะครับเห็นเพื่อนผมบอกอยากรู้อะไรถาม Google จะบอกเราทุกสิ่งในโลกที่อยากจะรู้นะครับซึ่งผมมีพระปางต่างๆแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์และไพลินสตาร์เป็นร้อยองค์นะครับผมก็ได้ถาม Google อยากจะดูองค์หลวงปู่ทวดนะครับแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์แพงๆยากองค์ใหญ่ที่สุดในโลกพอผมถาม Google นะครับเห็นไหมครับเขาก็ได้นำองค์หลวงปู่ทวดผมองค์นี้มาคิดนำเสนอท่านผู้ชมข้างต้นนี้นะครับมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนี่หน้าหนึ่งนะครับเลยที่ผมไม่รู้ตัวนะครับเมื่อปีที่แล้วหลวงทั้งนะครับองค์หลวงปู่ทวดผมอีกองค์หนึ่งแกะด้วยทับทิมสตาร์แพงๆหายากใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่นี่นะครับเขาจะลงคู่กันอย่างนี้ตลอดไปนะครับแต่ว่าในโลกนี้นะครับไม่มีองค์หลวงปู่ทวดที่แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์และทับทิมสตาร์นะครับที่จะใหญ่เท่าผมในโลกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถาม Google นะครับพระองค์หลวงปู่ทวดแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกและองค์หลวงปู่ทวดแก่ด้วยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำผมสององค์นี้มาลงหน้าหนึ่งตลอดกาลนะครับ ชัดเจนนะครับนี่นะครับผมถ่ายให้ดูเป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ยังมีเม็ดไพลินสตาร์ที่เรียนท่านผู้ชมนะครับจะขายกว่า 10,000 ล้านนะครับนี่นะครับผมก็ได้ถาม Google นะครับเม็ดไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกอยากจะดูเป็นบุญตาผลลัพธ์เขาก็ Google ได้นำเม็ดนี้มาลงหน้าหนึ่งเช่นกันนะครับว่าเป็นเม็ดไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเจ้าของเป็นพ่อค้าเพชรพลอยชาวศรีลังกาซึ่งหนัก 1,404 กะรัตนะครับยังเบากว่าองค์หลวงปู่ทวดผมนะครับซึ่งหนัก 1,638 กะรัตนะครับหนักกว่า 200 กว่ากะรัตนะครับแนะครับแล้วสีของผมก็ไม่แพ้นะครับนะครับนะครับ และข้อสำคัญเม็ดนี้เล็กกว่าผมนะครับแล้วไม่รู้เนื้อพลอยจะโปร่งใสไหมครับเขาไข่เป็นรูปนะครับจะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านนะครับเห็นไหมครับผมถึงบอกว่าผมให้เชิญแค่80 ล้านถูกมากนะครับเพราะผมก็ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกันนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสไม่ควรพลาดนะครับพอจะหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีใหญ่เท่านะครับเชิญกับผมแค่80 ล้านนะครับและท่านที่มาเชิญกับผมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับเพราะผมได้เงินจากผู้ชมนะครับผมจะรีบไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาให้แล้วเสร็จในเร็ววันเพื่อสืบทอดพุทธศาสนาต่อไปท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับเห็นไหมครับองค์หลวงปู่ทวดของผมนะครับเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับใหญ่ที่สุดในโลกส่วนองค์เสียวองค์นี้ก็แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่กับผมเช่นกันนะครับเมื่อถาม Google เห็นไหมครับสีผมไม่แพ้นะครับ แล้วก็ใหญ่กว่านะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับก็จะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านนะครับชัดเจนนะครับคือขายไม่ต่ำกว่า 8-9 พันล้านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านผู้ชมผมถึงบอกท่านผู้ชมนะครับองค์หลวงปู่ทวดผมนะครับแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์เมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกันนี้นะครับผมให้เชิญถูกมากเลยนะครับใหญ่กว่าและสีก็ไม่แพ้นะครับนี่จะขายตั้งกว่า10,000 ล้านเล็กกว่านะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสนะครับรีบโทรศัพท์มาหาผมนะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับ 0819071179 และ 0996197894 นะครับผมอยู่กรุงเทพนะครับมาดูองค์จริงได้นะครับสวยกว่าในคลิปนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ เมื่อกี้ผมก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานแล้วนะครับ ว่าเมื่อถาม Google นะครับองค์หลวงปู่ทวดแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อกี้ก็ถ่ายให้ท่านดูเป็นหลักฐานแล้วนะครับรวมทั้งเม็ดไพลินสตาร์นะครับ เมื่อถาม Google เม็ดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งหนัก 1,404 กะรัตเล็กกว่าองค์หลวงปู่ทวดผมองค์นี้นะครับซึ่งหนัก 1,638 กะรัตองค์หลวงปู่ทวดผมองค์นี้หนักกว่าตั้ง200 กว่ากะรัตนะครับคือหนักกว่าครึ่งขีดนะครับแล้วสีก็ไม่แพ้นะครับแล้วก็ผมให้เชิญถูกๆนะครับแค่80 ล้านสมเด็จไพลินสตาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับจะขายตั้งกว่า 10,000 ล้านนะครับของผมก็ใหญ่ที่สุดในโลกลงหน้าหนึ่งเช่นเดียวกับไพลินสตาร์เม็ดนั้นของพ่อค้าเพชรพลอยชาวศรีลังกานะครับผมเรียนท่านผู้ชมนะครับของทุกสิ่งทุกอย่างที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันประเมินค่าไม่ได้นะครับที่ผมให้เชิญแค่80 ล้านนะครับเพราะผมต้องการได้เงินด่วนนะครับจริงๆนะครับถ้าเผื่อไม่มีไข้หวัดโควิด -19 ระบาดขนาดนี้องค์นี้ผมจะขึ้นผมจะให้เชิญไม่ต่ำกว่า300 ล้านนะครับแต่ตอนนี้ผมรู้เศรษฐกิจทั่วโลกไม่ดีรวมทั้งเมืองไทยนะครับเพราะมีไข้หวัดโควิด -19 ระบาดนะครับผมถึงให้เชิญราคาเดิม80 ล้านเองนะครับแต่ถ้าเผื่อมีวัคซีนป้องกันไข้หวัดโควิด -19 ได้นะครับ80 ล้านผมไม่เชิญนะครับเพราะผมรู้คุณค่านะครับเพราะไม่ว่าท่านผู้ชมท่านใดไปถาม Google นะครับ องค์หลวงปู่ทวดแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งตลอดกาลนะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลกเพราะเรียนท่านผู้ชมนะครับจะหาก้อนพลอยนะครับไพลินสตาร์นะครับหนักร่วม2กิโลแล้วเนื้อสวยเช่นนี้ในโลกนี้ไม่มีนะครับเพราะผมเป็นพ่อค้าพลอยมาหลายสิบปีก้อนพลอยทับไพลินสตาร์ธรรมชาติหนักเต็มที่ไม่ถึง100 กะรัตนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับมีโอกาสรีบมาเชิญไปนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับรับประกันเชิญไปนะครับมีแต่ได้ก็ได้นะครับหนึ่งได้ร่วมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับเพราะที่ผมนำมาเสนอนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับผมต้องการได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมหากุศลร่วมต่อยอดสร้างโบสถ์สองนะครับท่านก็ได้องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำเดจืดแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกไปเสริมบารมีนะครับเป็นสิริมงคลยิ่งนะครับอวดเพื่อนได้นะครับเพราะผมกล้าท้าเลยนะครับไม่มีองค์หลวงปู่ทวดที่ไหนในโลกนี้ที่แก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์จะใหญ่เท่าองค์นี้แล้วข้อสำคัญนะครับเก็บไว้นานมีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเพราะท่านต้องการหาคนเชิญต่อท่านก็ประกาศได้นะครับ ว่าองค์หลวงปู่ทวดนะครับแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งการันตีไว้ตลอดกาลนะครับท่านจะให้เชิญไม่ต่ำกว่าเป็นพันล้านก็ได้นะครับไม่ผิดกติกานะครับภาษาพลอยเพราะของที่เป็นของจริงและใหญ่ที่สุดในโลกประเมินค่าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าท่านสุภาพบุรุษหรือท่านสุภาพสตรีนะครับที่มีเงินมีบุญมีบารมีนะครับชอบสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับและไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่าและข้อสำคัญองค์ใหญ่ที่สุดในโลกคือองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับที่แก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับรีบมาเชิญไปเสริมบารมีนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับผมไม่เชิญแค่80 ล้านเองนะครับถูกๆนะครับสนใจนะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับเบอร์ศัพท์ติดต่อผม 0819071179 และ 0996197894 นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ สตาร์ดาวขึ้นที่ศีรษะท่านนะครับ สังกตินะครับเห็นไหมครับลำตัวท่านนะครับเห็นไหมครับมีแต่เหลือบสตาร์สวยงามนะครับและศิลปะสวยงามนะครับเห็นไหมครับพ่อแก่ช่างฝีมือหนึ่งประเทศไทยนะครับ รีบมาเชิญนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับรับประกันหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มี สวยเช่นนี้และใหญ่ใหญ่เช่นนี้นะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอองค์หลวงปู่ทวดผมองค์นี้นะครับที่แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์ นะครับใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้เมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับผมยังมีภาพปางต่างๆเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีก16รายการรวมทั้งองค์นี้17รายการนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ นี่นะครับ องค์หลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่าจะแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ ไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับเขาจะนำองค์นี้ของผมที่เมื่อกี้เรียนท่านผู้ชมเสนอท่านผู้ชมข้างต้นว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกลงหน้าหนึ่งรวมทั้งองค์หลวงปู่ทวดแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเห็นไหมครับยังมีองค์หนึ่งหนักหนึ่ง นะครับหนัก1 โลกว่านะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมี2รายการแล้วนะครับ รวมทั้งก้อนพลอยทับทิมสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำของผมร่วม10ก้อนมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก้อนนี้ใหญ่ที่สุดแท้จริงคือ4 โลครึ่งนะครับ2แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับเรียนท่านผู้ชม องค์พระทิพเนตรแกะด้วยพลอย ทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงนะครับเป็นปางเสวยเป็นปางสี่กรนะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลกอีกหนึ่งองค์นะครับ รวมทั้งนะครับ พระทิพเนตรปางประจำวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แก่ด้วยพลอยทับทิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำชุดนี้ของผมมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีถึง7องค์นะครับเห็นไหมครับ หลวงนี่นะครับหลวงปู่ทวดแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ รวมทั้งนะครับองค์สังใจแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำมาจาก YouTube ผมองค์นี้มาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกองค์หนึ่งนะครับรวมทั้งพระสังใจแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกอีกองค์หนึ่งนะครับ รวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งอีกองค์หนึ่งนะครับรวมทั้งเจ้าแม่กวนอิมแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับเป็นปางพันมือทรงมังกรหนักถึง9 โลลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกองค์หนึ่งนะครับ รวมทั้งพระที่แน่ๆนะครับแก่ด้วยพลอยทับทิม นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำปางเสวยสุของค์นี้มาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกองค์หนึ่งนะครับรวมทั้งนะครับพระปางหน้าปกแก่ด้วยพลอยทับทิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับหน้าตักกว้าง7 นิ้วหนักถึง5 โลครึ่งนะครับรวมทั้งเทพอุศอายุยืนแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเห็นไหมครับ รวมทั้งก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกเขาจะนำก้อนนี้ผมจากยูทูบมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกหนัก4 โล 7 ขีดนะครับเห็นไหมครับผมหลวมหมดมีถึง19รายการใหญ่ที่สุดในโลกนะครับชัดเจนนะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า600คลิปนะครับทุกนะครับท่านผู้ชมนะครับไปติดตามชมไม่มีคำว่าผิดหวังและยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกอีกจำนวนมากนะครับภาพอับเก่าโบราณอะไรนะครับรวมทั้งพลอยธรรมชาติสวยงามอีกเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้ก็ถ่ายให้ดูเป็นหลักฐานนะครับว่าไปติดตาม YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google หลวงหมดมี19รายการนะครับเลยเฉพาะพระพันต่างๆนะครับที่แก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์เพลินสตาร์ผมมีถึง17รายการและรองดับต่างๆอีกจำนวนมากนะครับอยู่ใน YouTube ผมนะครับชัดเจนนะครับส่วนองค์หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับผมไม่เชิญแค่80 ล้านถูกมากนะครับ มีโอกาสนะครับรีบโทรศัพท์มาเชิญไปนะครับถ้ามีวัคซีนแก้ไข้หวัดโควิด -19 ได้องค์นี้ผมจะให้เชิญไม่ต่ำกว่า300 ล้านนะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมอีกครั้งนะครับเบอร์ศัพท์ 0819071179 และ 0996197894 นะครับท่านผู้ชม